สวัสดีครับมาติดตามผลการซ้อมของ Moto2 ในสนามที่ 9 กันครับ ที่ซักเซนริงกับเยอรมันกรังปรี ผ่านวันแรกในรอบ P1 ครับก็จะเป็นช่วงแรกที่จับเวลาอย่างเป็นทางการสำหรับการแบ่งกลุ่มในการ qualify ครับ อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะครับ 18 องศาเซลเซียส track 26 องศา ซึ่งในวันนี้ก้องสมเกียรติเองก็สามารถเริ่ม session ของตัวเองได้ดีจริงๆครับ มาดูครับนี่ครับก้องสมเกียรติมุ่งมั่นมากครับกับการแข่งขันในสนามนี้ ดูทุกอย่างจะลงตัวไปหมดเลยครับสำหรับนักแข่งชาวไทย ก้องสมเกียรติจันทรา session นี้ดูเหมือนว่ารถแข่งน่าจะลงตัวพอสมควรครับจากการทำงานกับทีมงาน ก็เลยทำให้ตัวนักแข่งไทยเองนั้นออกมาด้วยความมั่นใจแล้วครับ สนามนี้ปีที่แล้วก้องสมเกียรติสตาร์ทใน grid ที่ 7 ครับจบการแข่งขันในอันดับ 4 ออกมาช่วงแรกทุบสถิติเลยครับ เร็วมากครับก้อง ก็ทำลายสถิติสนามที่ทำไว้กับ ราอูล เฟรนเดสย้อนกลับไป 2 ปีก่อนหน้านี้ครับ กดแถบแดงมา 3 แถบครับ แล้วเข้าสู่ sector สุดท้ายผ่านเส้น finish ครับ 2 นาที 1 นาที 23.171 เร็วมากครับ อีกคนที่ผลงานดีครับในช่วง practice หนึ่งก็คือคนนี้นะครับโทนี่ อัลโบริโน เกาะอยู่ในกลุ่ม top 5 ได้ตลอดเลยครับ ดูเหมือนว่ารถแข่งของคาเล็กซ์นั้นจะดีขึ้นมา แล้วพอก้องสมเกียรติทำความเร็วได้ดีครับ หลังจากนั้นก็ออกมา ซ้อมด้วยการหา race pace ครับขี่ตามอลอนโซโลเปส แล้วก็มีจังหวะซ้อมในการแซงสวยๆให้เห็นครับ เป็นการเริ่มต้นได้ดีจริงๆครับวันนี้ นี่เป็น replay บริเวณโค้ง 7 ครับ turn ซ้ายลงเขามา เจคนิกสันมีคนหนึ่งที่น่ากลัวครับในสนามนี้ ก่อนหน้านี้ครับเจคก็ทำผลงานได้ดีกับกล้องครับกับการแข่งขันที่ แอสเซนในสนามที่ผ่านมา เฟมินอาเรเกครับช่วงแรกๆเวลายังไม่ดีเท่าไหร่ ก็ยังไม่ push เต็มที่ครับเช่นเดียวกับคนนี้ จ่าฝูงบนคะแนนสะสม เซอร์โจ กาเซีย replay การเข้า turn 7 ของกาเซียครับ บรรดาเฟรมบอสซอสคูโรก็ยังคงน่ากลัวเสมอครับ ก็ถือว่าเป็นเฟรมที่ มี race pace แล้วก็ความเร็วดีมากจริงๆ ขึ้นมาอันดับหนึ่งครับอัลเดเก แซงกล้องขึ้นไปนาที 23.1 เวลาเร็วครับ ขณะที่กล้องออกมาก็ ช่วง run ท้ายๆครับทำเวลาได้ดีครับ รอบนี้กดมา1นาที 22.997 ทุบสถิติอีกแล้วครับ แต่ปัญหาคือ โดนลบเวลาครับท่านผู้ชม โดน cancel lap time ไป ก็เลยทำให้ต้องมาไล่ push ใหม่แล้วครับนักแข่งชาวไทย หลังจากนั้นครับคนที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือเจคดิกสันนักบิดจากสหราชอาณาจักรครับ นาที 23.049 เขี่ยก้องสมเกียรติลงไปอันดับ 4 เลยครับเพราะว่ารอบล่าสุดนั้นโดนลบเวลาไปแต่ก้องไม่ยอมครับ ทุบสถิติอีกแล้วเร็วมากครับนาที 22.693 ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ ผู้บรรยายภาษาอังกฤษแบบโอ้โหสมเกียรติจันทราเขามาจากไหน ทีมงานจดเลยครับ setting เอาแบบนี้แหละครับลุยต่อ และหมดเวลาครับ ก้องสมเกียรติเร็วที่สุดครับท่านผู้ชม ทุบสถิติของสนามนี้ครับที่ซักเซนริงเซอร์กิต ในประเทศเยอรมนี New All Time Lap Record เลยครับ ก็หวังจะได้เห็นฟอร์มดีแบบนี้จากการซ้อมในช่วง Practice 2 แล้วการ Qualify ลุ้น grid start กัน มารายงานผลครับก้องสมเกียรติเร็วที่สุดเลย นาที 22.698 เป็นสถิติใหม่ของสนามนี้ครับตามด้วยเจคดิกสันห่างออกไปราวๆเกือบๆ 0.4 ครับ อันดับที่ 3 เป็นอัลเดเกครับอันดับ 4 เป็นโบเบนสไนเดอร์กลับมาอีกครั้ง อันดับที่ 5 เป็นออรอนคาเนตครับอันดับ 6 มาโกส รามิเรส 7 เป็นเซอร์โจกาเซียตามด้วย teammate ครับก็คือไอโอกุระ อันดับที่ 8 มาเรโอกอนซาเลสครับและก็ปิดท้าย top 10 ด้วยทางด้านของโทนี่อาโบลิโน นี่ครับก้องสมเกียรติก็ถือว่า ทำลายสถิติสนามมา2 race ติดแล้วครับแต่ว่าสนามล่าสุดที่แอสเซนเนี่ยเขาก็โดนทางด้านของอัลเรเกนั้น ทำลายเวลาไป อันดับที่ 11 เป็นของเชเลซิโนวีเอติครับตามด้วยอัลเบิร์ตอาเรนัส แล้วก็ทางด้านของอีซานเกวาร่าครับอันดับที่ 13 14 เป็นลอนโซโลเปส 15 มาริโออาจีครับอันดับที่ 16 เดียโกโมเรรา17 เป็นโจโรเบิร์ต อันดับที่ 18 เดนิฟอร์เจียครับแล้วก็อันดับที่ 19 เนี่ยเป็นของดารินบินเดอร์ครับ อันดับที่ 20 แล้วครับมาดูต่อเป็นเซนาเอเจียสครับ มาเชลชอตเตอร์ลง wild card 2 สนามติดครับอยู่อันดับที่ 21 แล้วก็กลุ่มนี้มีเดนิเอลมุนยอสครับเจาเม่มาเซียอายุมุซาสกิแล้วก็แบร์รี่บ a ลเตอร์สครับ teammate ของก้องเองในสนามนี้ก็เวลาเร็วขึ้นมานะครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 15 โรเบโตกาเซียลงด้วยครับสนามนี้ลงบิด wild card และในกลุ่มหลังครับคุณผู้ชมก็มีทางด้านของชาเบียอาติกาสและอเล็กเอสกรีปิดท้าย นี่คือผลการซ้อมในรอบ Practice 1 สำหรับ Moto2 ครับ มาติดตามกันดูสำหรับผลงานของก้องสมเกียรติจันทราครับ ในวันเสาร์จะเป็นการลงซ้อมในรอบ Practice 2 ก็จะมาดูครับว่า combine นั้นใครจะผ่านเข้าสู่ Q2 ได้ แต่ว่าก้องสมเกียรติเวลาที่ทำมาแบบนี้ก็ถือว่าเร็วมากจริงๆนะครับ มีโอกาสผ่านเข้าสู่ Q2 ได้สูงก็ไปลุ้นกันดูกับรอบ qualify อีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ การแข่งขันจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ครับรอบ main กลางปี ช่วงเวลา 17:30 น.ครับก็ 17:15 น.ครับขออภัยก็มาติดตามกันดูครับส่งแรงใจเชียร์นักแข่งชาวไทยไปด้วยกันครับ ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราพวกด้วย สวัสดีครับ